สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งแรกกันสำหรับครึ่งแรกเราก็จะเป็นสังหารฮอลโลได้ damage เพิ่ม ห้า เท่าระวังติดพิษ damage ไม่ตายเนี่ยจะโดนหั่นเหลือหนึ่งในสองแล้วก็ตัวละครที่ตีสีแดงเนี่ยจะได้ damage เพิ่ม สอง เท่า ตัวละครที่เป็นตีทะลุเกราะสีฟ้าได้เนี่ยก็จะโดนหั่น damage เหมือนกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลยสำหรับตัวละครที่เป็นสังหารฮอลโลเนาะระยะใกล้หรือว่าตีสีแดงก็มีประมาณนี้ ตัว main เนี่ยค่อนข้างมีให้เลือกเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นโกะมุเกนแดงเนาะร่างเก้าปี หรือว่าจะเป็นจังตูเป็นยูฮาบัตบรูโน่เทศกาลล่มหรือปู่พันปีก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนกันเนาะก็ค่อนข้างมีหลายตัวละครเนาะให้ใช้ ถ้าเกิดไม่ได้ลงเป็น Nightmare ด้วยเนี่ยก็ค่อนข้างประมาณห้าตัวละครเนี่ยค่อนข้างใช้ดีเซนจูมารุเองก็จริงๆก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะก็เป็นตัวหนึ่งที่แรงประมาณแรงค่อนข้าง พอในการเอามาตีกิวเหมือนกัน ก็มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าตัว sup เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสามตัวละครเนาะ ที่แนะนำ เพราะว่ามันจะมีอาบิตีกิวเนาะก็ตัวแรกก็คือเคนเซเคนเซเนี่ยจะได้ super buff มาด้วยเนาะใน skill สอง แต่ว่าจะไม่มีเรื่องโล่เนาะแล้วก็เขาเนี่ยได้อาบิตีกิวมีเพิ่มฮิตของการโจมตีปกติด้วยเนาะเป็นเป็นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าแรงเนาะในการเอามา sup แล้วตัวถัดมาก็คือฮิราโกะเนาะฮิราโกะร่างหน้ากากฮอลโลเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่มี skill สองเป็น super buff เหมือนกันก็ดี แต่ว่าก็ไม่มีโล่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าฮิราโกะเนี่ยก็ค่อนข้างถือว่าก็ได้อาบิตีกิวมาเนาะแต่ว่าเขาจะไม่ได้เรื่องเพิ่มฮิตของการโจมตีปกติมา แต่ว่าก็เอามา sup ได้ดีเหมือนกัน แล้วก็โคมามุระเนาะโคมามุระเนี่ยก็ได้อาบิตีกิวมาเหมือนกันเนาะสองอย่าง ก็ได้คุณสมบัติผู้สังหารแล้วก็ตีสีแดงเพิ่ม damage เนาะก็เป็นตัวหนึ่งที่ก็เอามา sup กิลได้ดีเหมือนกันเนาะแต่ว่าเขาจะไม่มีเรื่องโล่ไม่มี buff เนาะไม่มีเรื่องโล่ไม่มี debuff แต่ว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่แรงเนาะเน้น damage ส่วนตัวอื่นเนี่ยที่พอไหวก็ถ้าเราอยากได้ตัวละคร buff เนาะแล้วเราไม่มีแบบเคนเซหรือฮิราโกะเนี่ยก็อาจจะมีอิคาคุที่เอามาใช้ได้เนาะแต่ว่าอิคาคุเนี่ยเขาจะไม่ได้กันบ่อเนาะ แต่ว่ามันเป็นบ่อพิษก็อาจจะไม่ต้องใส่เรื่องของพวกเลือดเต็มใส่แบบ ถ้าจะเน้นเอามาแค่ buff อย่างเดียวก็ใส่ลด cooldown ล้วนๆไปเลยอะไรเงี้ยก็ได้ หรือจะใส่เป็นแบบถ้าเอา damage ด้วยก็อาจจะเป็นลด cooldown บวกกับเฉียดตายเพิ่ม damage อะไรเงี้ยเนาะก็ได้เหมือนกัน คือไม่จำเป็นต้องไปใส่พวกกันพิษก็ได้เนาะหรืออีกตัวละครหนึ่งก็ buff ได้ก็จะมีโยรุอิจิเนาะแต่ว่าก็เป็นสาย skill ก็เหมือนเน้นเอามา buff มากกว่าเนาะอาจจะใส่พวกลิงก์ใต้เกิด ไม่ได้เน้นเอาเอา damage อะไรมากมาย เพราะว่าไม่ค่อยแรงอยู่แล้วด้วยเนาะสำหรับโยรุร่างนี้มันก็เก่าประมาณนึงแล้วหรือแบบไม่งั้นก็มีอีกตัวหนึ่งก็ หรือไม่งั้นอีกตัวหนึ่งก็จะมีอย่างยามี่เนาะยามี่ร่างนี้ก็พอเอามา sup ได้อยู่นะรู้สึกเขาเป็นร่างสังเวียน ก็พอจะเอามา ใช้ได้เหมือนกันเนาะเป็นตัวข้าง เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็สามารถใช้ได้ หรือถ้าอยากได้ตัวละคร buff ก็เหมือนเดิมนะพวกแนวคริสต์มาสพวกฮิเมะเมดอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาใช้ได้เพราะว่าตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมันกันทุกบ่ออยู่แล้วก็สามารถใช้ได้เลยเอามา buff แล้วก็ได้โล่ด้วยอ่ะหลักๆตัวละครก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดึงประวัติเดิมเนาะประวัติเราน่าจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมากเท่าไหร่ ทำไมเป็นยูฮาบัต เราเอายูฮาบัตมาทำอะไรนะ ครั้งก่อนเราลองเล่นอะไรเอ่ย ปกติเราทีมที่เราใช้เนาะก็จะเป็นโกะมุเกนเนาะแล้วก็ฮิราโกะอีกตัวนึงเราใช้เป็น โคมามุระเนาะเพราะว่าโคมามุระกับตัวของฮิราโกะเนี่ยเราห้าทับห้าเนาะทั้งคู่ จริงๆจะเอาตัวละครที่มาช่วย buff โกะมุเกนก็ได้อย่างเช่นตัวละครที่ สามารถแบบ buff damage skill หรือว่าอะไรเงี้ยอย่างเช่นตัวละคร ที่ buff สีแดงได้เนาะที่เป็นยมทูตก็จะมีอิบะ อิบะเนี่ยก็ buff ให้โกะได้เนาะเพราะว่า เขามีในเรื่องของทีมปาร์ตี้ที่เป็นยมทูตสีแดงเนี่ยเมื่อทำให้มอนติดสถานะผิดปกติเขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถเอามาใช้ได้ถ้าเราอยากให้โกะแบบ แรงๆ ไปเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดแบบมอนมันบางทีมันต้องเก็บมอนต้องอะไรเนี่ยการใช้ตัวที่แบบตีปกติอะไรเงี้ยมาช่วยมันก็ประหยัด skill เราเนาะบางทีมันแบบ ไม่อยากกด skill อะไรเงี้ยก็ ใช้พวกตัวสายตีปกติมาช่วย ก็จะดีกว่า ไม่งั้นบางทีเราต้องเสีย skill ไปกับ พวกกิกี้มันก็ค่อนข้างเสียดาย เสียดาย skill เดี๋ยวเราใส่ของโคมามุระก่อน โคมามุระเนี่ยเราก็ใส่พวกกระต่ายทองเนาะกระต่ายปกติแล้วก็เดี๋ยวเราโลลิงก์ เน้นตีปกติเลยสามสิบ สามสิบ ยี่สิบห้าเอาแบบ damage อย่างเดียวเพราะว่าเขาไม่มี buff อยู่แล้วเนาะไม่ได้มีอะไรต้องแบบไปลด cooldown อยู่ละ แล้วเราก็มีห้าทับห้าเนาะแต่ เอ ที เค ก็สองดาวเหมือนเดิมเนาะผ่านมา กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้ก็ยัง เอ ที เค สองดาวเหมือนเดิมไม่เคย ไม่เคยได้สามไม่ได้สามดาวสักทีเนาะดีเท่าไหร่ก็ ไม่ออก โดย โบนัสเราจะเลือกเป็น เอ ที เค สองร้อยกับเมื่อติดอ่อนแรงเพิ่ม damage ทั้งหมดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งเราเลือกอันนี้ตามตัวละครหลักที่เราใช้เนาะเนื่องจากโกะเขาติดเป็นอ่อนแรงเราก็เลือกเป็นอ่อนแรงมา เพราะว่าเลือดเต็มเนี่ยไม่น่าได้ใช้เท่าไหร่ไม่มีโล่เนาะ ยกเว้นว่าเราเล่นจังตูอะไรเงี้ยจังตูเขามีโล่ก็อาจจะใส่เลือดเต็มได้อยู่เครื่องประดับจะใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็สติกเกอร์ฮอนโลอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ แล้วก็ลิงก์ก็อย่างที่บอกเนาะ damage โจมตีปกติล้วนๆ เอาให้แน่นๆแล้วก็ฮิราโกะเนาะก็ใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็เป็นสติกเกอร์ลิงก์เนี่ยเป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ อย่างเดียวเพราะว่า โกมุกเกนร่างนี้รู้สึกเขาจะก็แรงพอเนาะเคลียร์ได้ไวอยู่เหมือนกันถ้าเคลียร์ได้ประมาณเกินสี่สิบวิขึ้นไปเนาะก็ลิงก์พวกลด cooldown อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่จำเป็นเพราะว่ามันไม่ต้องกด buff อีกรอบแหละ เพราะว่ามันจบแหละอะไรเงี้ยก็ไม่ได้จำเป็นต้องใส่ก็ได้ถ้าเกิดเราไม่ได้แบบเล่นจนเวลามันเหลือน้อยมากๆอะไรเงี้ยก็พวกลด cooldown ให้กับตัว buff เนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้จำเป็นเนาะแล้วก็ตัว main เนาะเราใช้เป็นโกะมุเกนเนาะก็ใส่เป็นสติกเกอร์ลูกบอลกะโหลกแล้วก็ถ้วยบดชา จริงๆใส่ตาลองก็ได้เนาะตาลองจริงมันก็แรงกว่าถ้วยบดชาประมาณนึงเนาะ พอมันอัพดาวแดงได้เนาะต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นดาวแดงเนาะถ้าไม่ใช่ดาวแดงก็ ถ้ามีถ้วยบดชาก็ ใส่ถ้วยบดชาแต่ถ้าทำดาวแดงมาแล้วก็ใส่ตาลองก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่ารอบแรกเราใส่ถ้วยบูชาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาลองเป็นตาลองดูแล้วกันเนาะ ส่วนลิงก์ ลิงก์เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนสีแดงเรามีอัปเดตหรือเปล่า ลิงก์สีแดงเราใส่ น่าจะได้ประมาณนี้ ก็จะเป็นเรนจิอิโนะเนาะที่เป็นพวกเรื่องของลด cooldown แล้วก็เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมดเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage skill อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็มีแชทหอคอย แล้วก็ทั้งเรนจิกับอิโนะเราเนี่ยเป็น เอส พี สามดาวทั้งคู่เนาะส่วนแชทแดงเนี่ยไม่ใช่ แล้วก็มีคัมภีร์เดียวเนาะโกะล่างนี้โบนัสเป็นเรื่องของเลือดเต็มนะเพิ่ม damage ทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อุ้ยเราลืมเปลี่ยน เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนโบนัสอีกอย่างหนึ่ง น่าจะไปใส่เป็น critical เพราะอันนี้เราเราเอาไปลงดัน limit มาเราลืมเปลี่ยนเดี๋ยวเราไปแก้ก่อน อ่ะแก้มาเรียบร้อยเดี๋ยวมาลง very hard กันดูว่าจะเหลือเวลาประมาณเท่าไหร่ มอนมันจะเกิดกันเป็นไงวะ คืออย่างเงี้ยมันจะช่วยเรื่อง skill นะ เราไม่ต้องเสีย skill อีกอย่างทั้งฮิราโกะทั้ง โคโมโมระเขาไม่มีเรื่องสถานะผิดปกติมันเลยดีกับโกะกับจังตูอะไรพวกเนี้ยดีกับทุกตัวละครที่ต้องการติด เอส พี อ่ะ เพิ่งสังเกตว่าถ้าถือดาบโคโมโมระกับฮิราโกะเป็นท่าเดียวกันเลย เหลือประมาณสี่สิบเจ็ด ถ้าเล่นดีหน่อยก็อาจจะสัก ได้สักประมาณสักห้าสิบเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเนาะเราเปลี่ยนเป็นตาลองเนาะแทนถ้วยบดชาดู เขาบอกว่ามันแรงกว่า เดี๋ยวมาลองดูซิว่า แต่มันแรงกว่าไม่เยอะเนาะ มาลอง แต่ก็เอ้ยแต่แรงกว่าจริงคือ skill ชัดมาก คือติด เอส พี เหมือนกันแต่แบบ damage คือต่างกัน ขอไหมขอไหม skill กดไม่ติดเอาไหม จริงๆกด skill สามได้ไหมเนี่ยอยากลองเหมือนกัน อ๋อ จะกด skill สามกด ulti ทำไมนะ ไม่เป็นไร ไปละ ไปก่อนไปก่อนกดผิดกดผิด จะกด skill สามดันกดโดน ulti เฉยสุดยอด ความ กาวนี้ ช้าเลย กด skill กดผิดไปกด ulti ช้าไปเลย
あっけないもんだな。
เอาใหม่ เมื่อกี้กดผิด ไปกด ulti ทำไมก็ไม่รู้ เราจะลองกด skill สามดูแล้วกัน แรงอยู่แต่ว่าไม่ มันแรงไม่พอที่จะแบบบอสตายทีเดียว ยังต้องเสีย skill อยู่ ก็เร็วขึ้น ใส่เป็นตาลองก็ก็แรงขึ้นนะ จากกด skill ก็รู้สึกได้ว่ามันแรงขึ้นนิดนึง สี่สิบเก้า ถ้ารีดีๆก็ห้าสิบ เดี๋ยวเราลองอีกอย่างหนึ่งเนาะ เราจะเปลี่ยนโคมาโมระออกแล้วกัน อย่างที่บอกเนาะว่ามัน เดี๋ยวเราลองเอาอีบะมา buff ดู ก็ เขามีทีมปาร์ตี้อยู่ ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจ เดี๋ยวมาลองดู เพราะว่าโกะร่างนี้จริงๆต่อให้คัมภีร์เดียวเขาก็แรง แต่ว่าของอีบะเดี๋ยวเราใส่ใส่เป็นอะไรดี จริงๆเขาไม่น่ามี damage อะไรเนาะ เขาเป็นตีสีฟ้าด้วย เอาเป็นว่าใส่กันตายแล้วกันเนาะ มันจะได้คงเขาเรียกตัวละครมันจะได้คง อาร์ บี เอาไว้ให้เราใช้ แต่เราไม่มีเสื้อ เหลือนี่ เราไม่มีเสื้อยมทูต งั้นเอากระต่ายไปเลย เอา เอากระต่าย ถึกๆไว้ก่อน ใส่ๆไป ลิงก็ตายเกิดอย่างเดียวเนาะ เน้นให้เกิดมาอยู่กัน ใส่ลิงตายเกิดเอา เผื่อแบบโกะจะ skill ทีเดียว บอสแตะ บอสแบบตายตายไปเลยอะไรเงี้ย ลองดูมา ใส่เป็นลิงโกะให้หมดเลย ตายเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุย อยากรู้ว่า skill สามจะตายเลยไหม เออ อุ๊ยไม่ถึง มันโดนสะเก็ดไปนะ ช้าตอนเหมือนจะเร็วแต่ก็มีจังหวะช้านิด skill มันไม่ทัน skill มาไม่ค่อยทันเท่าไหร่
あっけないもんだな。
แต่บอสแรกค่อนข้างรู้สึกได้ว่าจากตอนแรก skill สามบอสมันจะเหลือเลือดนิดนึงเนาะ อันนี้คือ skill สามทีเดียวบอสไปเลย เดี๋ยวลองอีกรอบ ลองกดเป็น skill สองดูบ้างว่า skill สองจะได้ไหมบอสแรก เผื่อจะทำเวลาได้ดีขึ้น เดี๋ยวมาลองดู เอาใหม่ มันไม่ค่อยถึงอะ skill สองมัน ระยะมันอาจจะแบบ
これで終わ
ไม่เร็วเท่าไหร่
あっけないもんだな。
เกือบจะเร็วแต่ก็ติดขัดนิดหน่อย skill สองมันต้องเล็งดีๆเหมือนกัน ได้ประมาณ เมื่อกี้เร็วสุด สี่สิบเก้าเนาะนี่ สี่สิบเจ็ด คืออย่างที่บอกนะว่าข้อดีของฮิราโกะโคมามุระคือเขาช่วยตีได้เวลาโกะมันไม่มี skill คืออีบะเนี่ยมันก็ทำให้โกะแรงขึ้นจริงแต่ว่ามันก็อาจจะดูไม่ได้แรงเบอร์นั้นนะ มันไม่มีลิงก์ที่แบบเพิ่มเพิ่มทีมปาร์ตี้มากกว่านี้แล้วก็ เท่าที่นึกออกมีแค่อีบะเนาะ ตัวอื่นมันไม่มี เราว่าเรากลับไปใช้โคมามุระแล้วกัน ทีมเดิมเดี๋ยวมาดูว่าจะเร็วขึ้นได้มากกว่านี้ไหมแต่ว่าเราว่าประมาณนี้แหละ สี่เก้า ถ้ารีหน่อยๆก็ ห้าสิบ กว่าน่าจะไหว เออแต่เอารอบนี้ได้ รอบนี้ skill สามทีเดียวไปนะ ไปอยู่ ตาย <laughs> เอ็น พี ไม่ติดอีก โก เอส พี ไม่ติดเมื่อกี้ skill ไม่ตายเฉย
あっけないもんだな。
โถ เร็วสุดเราได้ สี่สิบเก้าเนอะเมื่อกี้มีรอบหนึ่งได้ สี่สิบเก้า รอบนี้ตอนแรกก็เกือบเร็ว แต่เมื่อกี้ skill เอส พี รู้สึกเมื่อกี้เท่าที่เห็นไม่ติด บอสเลยไม่ตายพอดี โอเค ก็สำหรับกิลรอบนี้จริงๆไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าตัวละครมันก็มีตัว main ค่อนข้างเยอะ เล่นน่าจะจบได้อยู่ ตัว sup ก็ประมาณนึงเนาะ ก็พอมีถือว่ายังดีกว่าบาง week ที่แบบ ตัว main ก็แทบไม่มี ตัว sup ก็แทบไม่มีอะไรเงี้ยเนาะ ก็ยังเป็น week ที่มีหลาย มีค่อนข้างตัวเลือกเยอะหน่อย ก็สำหรับกิลรอบนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย